สวัสดีครับ เดี๋ยวจะขออธิบายใบเพชรดีกรีของพ่อพันธุ์วัวนอกตัวนี้นะครับ Chaparral 192 มีชื่อเล่นว่าเจ้าปาเกียว เจ้าปาเกียวมีพันธุกรรมที่รวมๆอยู่ในตัวนะครับ โดยดูสัญลักษณ์ Register of Renown ที่เป็นเครื่องหมายบวก จากทั้งใบเพชรจะมี 14 บรรทัด เจ้าปาเกียวเนี่ยได้รับ Register of Renown เนี่ยไป 12 บรรทัดแล้ว นั่นหมายความว่าพันธุกรรมของเขาเนี่ยเป็นที่พิสูจน์ได้ว่าเป็นของดีน่าสนใจนะครับเอามาดูสายแม่กันจะได้ไม่เสียเวลา เจ้าปาเกียวนะครับมีแม่ชื่อ Chaparral 114 นะครับ ถ้าใครอยู่ในวงการวัวบราห์มันเลือดร้อยนะครับ จะรู้ว่า Chaparral 114 เนี่ยเป็นอันดับที่ 15 ของโลก ว้าวไหมสำหรับตัวนี้บอกเลยว่าว้าว เนื่องจากว่าผลงานของ Chaparral 114 แม่เขาเนี่ยให้ลูกมาเยอะแยะมากมาย แล้วลูกแต่ละตัวสวยๆทั้งนั้นแม่เขาเป็นใครล่ะ Chaparral 114 นะครับ แม่เขาเป็นลูกของ Winchester Magnum ตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับ Winchester Magnum เนี่ยเป็นพ่อพันธุ์ในตำนานอยู่แล้วนะครับ แล้วปัจจุบันไม่ได้ตกชั้นตกอันดับไปไหนเลยนะครับ เขายังติดที่ 3 ของโลกอยู่ ไปดูสาย Winchester Magnum เป็นลูกของ HK Passport 27 โอ้โห อันนี้สุดยอดพันธุกรรมอยู่แล้วนะครับ งดงามนะครับ แล้วเขาก็เป็นลูกของ Miss Magnum Molly 167 ตัวนี้นะครับยังเป็นพันธุกรรมระดับโลกอยู่นะครับ Miss Magnum Molly 167 ยังเป็นพันธุกรรมอันดับ 12 ของแม่วัวนะครับของโลกใบนี้อยู่นะครับ นี่คือสายแม่แล้วนะครับ ถัดไปมาดูสายพ่อกัน สิ่งที่ว้าวๆเลยในสายพ่อนะครับ เจ้าปาเกียวเนี่ย พ่อของเขาคือมิสเตอร์ปาสโก812 นะครับ ตัวเขาเนี่ยติด renown ไปตั้งนานแล้วนะครับ แล้วเขาก็ยังให้ลูกให้หลานที่ติด renown ดีอีก ถัดมามาดูแล้วไอ้ปาสโก812 ที่ผมกำลังบอกว่ามันเป็นทีเด็ดนะเนี่ยเขาเป็นใครนะครับปาสโก812 เนี่ยมีพ่อเป็น 3X Macmillian เอเร่56 นะครับไอตัวเนี้ยเป็นพ่อพันธุ์ชั้นดีเลยนะครับ ติด renown มาเป็นตำนานเลย ไอ้เจ้าปาสโก812 ก็ยังมีแม่เป็น SRS Swiss Emotion 735 นะครับ แม่เขาเนี่ยติด renown สิ่งที่น่าสนใจของ Emotion 735 คือเขาเป็นลูกของ VL Rojo Grande 4/45 นะครับ ส่วนตัวอื่นๆนะครับที่ไม่ได้พูดถึงเนี่ยเขามี renown ทุกตัวอยู่แล้วนะครับ สรุปได้เลยนะครับว่าใน 14 บรรทัดของใบเพชรดีกรีของเจ้าปาเกียว มี renown กินเข้าไปแล้ว 12 บรรทัดนะครับ แล้วทรวดทรงวัวตัวนี้เหลือกินเหลือใช้นะครับคำว่าแดงมันแดงจริงๆ ไม่ผิดหวังแน่นอนกับผลงานของเจ้าปาเกียวนะครับ ยืนยันได้เนื่องจากว่าพันธุกรรมของเขาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นทั้งสายพ่อสายแม่นะครับเขาแดงมาทั้งตระกูล